สุทธิธรรมรังสี เจ้าอาวาสวัดถ้ำกกดู พร้อมด้วยประธานสงฆ์วัดประมุตโตทุกสาขาวัด ศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกา ขอเชิญ เอาโตโต มาเป็นแต่อร่อยแต่มัน ขนมโตเกียว คุณ ครับ มาจากโตเกียว อาริงาโตโกไซมัส ภาษาญี่ปุ่นนะครับ อาริงาโตโกไซมัส ครับ ขอบคุณมากครับ โรงเรียนอะไรนะครับ หนองบัวซอพิทยาคม นำโดยคุณครูประทวนนะครับ นำขนมโตเกียวมาเซอร์วิสบริการให้แก่พี่น้องพุทธศาสนิกชน ขอพิธีกรขออนุญาตชิมก่อนนะครับ
พระวรพระตา กราบสารสมเด็จพระนเรศวร ลำพะเนียงหล่อเลี้ยงไหลผ่าน ภูพานคำโอบกอดทอดยาว หนองบัวงามสง่า ภูเก้าเทียมฟ้าคู่ของบ้านเฮา อยู่ไสน้ออ้ายรอคอยเจ้า ผู้สาวหนองบัวลำภู พระธาตุปางกู่ ภูผาลอย ฮีตฮอยดีงาม ฮอยหินถิ่นวัฒนธรรม ตาดไทยงามเชื่อมสะพานฮัก ผ้าไหมกุดแห่ ขึ้นชื่องามแท้ โอท็อปหนองบัวลำภู คำของเพลงเฮาเคยเคียงคู่ ของลุงภูยังมั่นสัญญาคือเก่า อ้ายยังคอยเจ้า คืนอ้อมกอดหนองบัวลำ
กุ้ง อยู่ในคลิปวิดีโอ กุ้งอยู่กับหลวงปู่ จะเดินเข้ามาเลย เจ้ กุ้งไม่ได้พาเจ้เลยเจ้
หนองบัวเมืองเก่า หมอกขาวทุ่งภูงามตา ทิ่มอ้ายเหงาล้นแท้ลา ทวงคำสัญญากับลมเบาเบา น้ำตกโตโต เมื่อทิ่มแผ่นดินใจเฮา พ่อแม่น้องของข้า